เอ้ยรถมารับนักเรียนเยอะแยะเลย
อาม่าเปิดดิ
เปิดอะไรอ๋อ
โอ้มากันหมดเลย
ว่ายังไงคะนักเรียนสวัสดีค่ะ
น่ารัก
สวัสดีค่ะเร็ว
ใช่แล้วมีหมีเหรอ
สวัสดีอาม่าเร็ว สวัสดีอาม่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิมี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใครไปรับคะวันนี้
ป๊าป๊า
อืม แล้วร้องไห้หรือเปล่าคะวันนี้
เมื่อกี้ป๊าป๊ามองเห็นที่ประตู
เหรอคะ
โอ้เห็นที่ประตู
มันก็เลยไม่เรียกเลย
ไม่เรียกเลย
ไม่เรียก
อ๋อ ไม่เรียกชื่อมิลินเหรอ มันไม่ได้ยินเสียงอยู่นะ เขาเรียกชื่ออยู่นี่ใช่ไหม
เอาวันนี้ใส่รองเท้าคู่นี้มาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเดินได้เหรอพอดีเลยเหรอ
ใส่รองเท้าสวยอุ๊ยอุ๊ยลูกแม่
มันหลวมไหมเหรอ
เขาใส่มาหลายวันแล้วมะ
เหรอแต่ต้องใส่
หลวม
เพราะว่าเขาชอบ
ถุงเท้าใช่ไหม
อุ๊ยตะ อะไรของป๊าป๊าลูกกระเด็นกระดอน
เพราะว่ามันมัน ลงลงหลุมไปไงก็ต้องเร่งเครื่องหน่อยไง
อืม
เออ แล้วลูกเขากำลังถอดถอดของอยู่
หน้าทิ่ม
เออ หัวทิ่มเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ
ดูยาให้มา
โอ้ยจะจะจะป้า
ได้ค่ะ ใครทำผมให้คะเนี่ย หึ
สรุปจะไปไหนเนี่ย
ไปไหนดีถามป๊าป๊าดิ เอ้ยไม่ใช่ มิลินไปไหนดีบอกมา
วันนี้ป้าป้าก็ยังหยุดยังหยุดอยู่จะได้พาหนูไปเที่ยว
อาม่าราดเข็มขัดเลย